สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกิลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ผมเนี่ยกลับมากิลตัวเองแล้วนะครับ นี่ครับผมมีการมาแสดงตัวแล้วนะครับ นี่มาแล้วครับผม โอ้โหนะครับเห็น อันนี้คือ ID Line อันเก่านะครับ คือมันหายไปแล้วนะ แต่ว่าข้อมูลเกมมันยังอยู่นะครับผมโอ้โหเสียดายมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เสียดายนะ นะครับ ก็อย่าไปดูเยอะนะครับ มันเครียดๆนะ เดี๋ยวมันจะเครียดมากกว่าเดิมนะครับ ก็นะครับ คือตอนเนี้ย ไอ้ด่าน ฟาโลกับพัตตาเนี่ย มันตีไม่ไหวครับผม คือตอนนี้ผมตีไม่ไหวแน่นอน เพราะว่า Ranger ก็ไม่พร้อม เกียร์ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะขอ ใครนะครับที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยโหดแล้วก็เกียร์อะไรเงี้ยไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น ก็ขอร้องนะครับ เหลือให้ผมไว้สักหน่อยแล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งตีจนหมดนะครับ เพราะว่าคือเนี่ยผมก็เป็นหัวกิลเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นช่วยๆกันหน่อยเนาะเหลือไว้สักประมาณ 50% ดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเหลือสักประมาณ 20% เหมือนกับที่ผมเคยทำเนี่ย อย่าขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ากิลเนี้ยเมื่อก่อนผมเป็นหัวกิลเนี่ยเวลาผมจะตีกิลเนี่ยผมจะเหลือเอาไว้ให้กับคนที่เขาเนี่ยไม่มีเกียร์ใช้จริงๆสักประมาณ 20-50% นะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยคือผมอยากให้ท่านผู้ชมทำแบบนั้นกับผมบ้างอะคือแบบว่า ไหนๆผมก็แบบเคยช่วยเหลือมาก็ช่วยกลับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือผมก็อยากจะให้ช่วยกันบ้างนะครับ คือผมไม่มีเกียร์ใช้ไงแต่ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ คือก็อยากให้เหลือไว้สักประมาณ 50% นะครับ เพราะว่า 50% เนี่ยมันเยอะพอแล้วนะครับ ที่จะให้คนอื่นนะครับที่อยากได้เกียร์เหมือนกับผมเนี่ยมาตีด้วยนะครับ เช่นเนี่ยอย่างน้องพวกเวลต่ำๆอย่างเงี้ย คนนี้ไหนป่ะ คือไม่น่าจะตีไหวแน่นอนครับ อาจจะแบบว่ามาตีได้อะไรอย่างนี้นะครับผม คนเวลต่ำๆบางทีอาจจะตีไม่ค่อยไหวเวล24เป็นไงเนี่ยเวล24อย่างนี้เนี่ย Ranger ดีอยู่นะครับ แต่เกียร์ยังไม่ค่อยแน่นพอ ก็ถือว่าดีแหละ เกียร์ดีกว่าผมอีกนะ แต่ว่า คือโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือตีไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝากความหวังไว้กับแนวหน้าหน่อยนะครับ นี่น้องคนนี้เนี่ยนะครับ น้องคนนี้จำได้นะครับ น่าจะเป็นน้องคนที่ชอบเม้นเป็นรูปอีโมจิตอนท้ายเป็นรูปหัวใจปะ น้องคนนี้นะครับ เก่งมากเนี่ย โหดมากเลยนะ คือจัดแบบนี้ดีมากนะครับ ผมมาไปตี step พิเศษคือลื่นๆเลยครับผมแบบแป๊บเดียวชนะครับผมโคตรดีนะ อย่างคนนี้ว่าไง คนนี้เนี่ยก็เห็นนะครับ เพิ่มมาด้วยนะทาง ไลน์นะครับผมนี่เป็นไง โหดอยู่นะครับ เห็นบ้างเนี่ยมีเกียร์แน่นแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเกียร์เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ช่วยหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครช่วยได้ก็ช่วยนะครับผม ถ้าไม่ไหวก็รอนะครับ มาเก็บตกก็ได้นะครับ คือเดี๋ยวผมคิดว่านะ ถ้า เราฝากความหวังไว้กับ คนที่เขาโหดๆเนี่ย ก็น่าจะพอไปวัดไปวากันได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับ น้องๆที่โหดๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากถามหน่อยนะครับว่าเราควรจะสร้าง กลุ่มไหมกลุ่มกิลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับควรจะสร้างหรือเปล่าเคยเห็นมีน้องคนนึงมาเม้นแล้วก็น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะสร้างทำไมในเมื่อเรามีห้องแชทกิลด์อยู่แล้วแต่ว่าพอผมเนี่ยไปเขียนว่า อ่ะ สมมุตินะครับเนี่ยผมเขียนมาว่า no 1อ่ะ
โนหนึ่งโนหนึ่งมาเยือนแล้วมาเยือนแล้วมาเยือนแล้วครับฟึบพิมพ์ไม่ได้ครับผมมันบอกว่าตัวอักษรพิเศษไม่สามารถใช้ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากเหลือ เลือด ไม่ใช่อันนี้เขียนอะไรเหลือ เลือด ไว้สัก30ถึง 50%นะครับผมกดส่งปุ๊บเอาได้เหรอ อ่ะเหลืออ่ะสมมติอย่างนี้ล่ะ ฟึบ เนี่ยพอเขียนตัวอักษรพิเศษก็ไม่ไหวละ อ่ะเขียนอะไรเหลือเลือดไว้สัก30ถึง50อันนี้ผมเขียนถูกปะเปอร์เซ็นต์
นะครับ เหลือเลือดไว้สัก 30-50% นะครับผม เนี่ยมันเขียนไม่ได้ครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขียนแบบอย่างเงี้ยไม่เอกทีอย่างเงี้ยทีอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่า มันอ่านยากเกินไปเว้ยถ้าจะเขียนอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็รู้สึกว่าแล้วมันจะทำห้องแชทกิลมาทำไมถ้าสมมุติว่ามันเขียนไม่ได้นะครับ โอ้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกเซ็งๆนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะรู้ว่าใครอยากจะให้ผมสร้างไหมกลุ่มเนี่ยผมจะได้สร้างนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะสร้างนะครับเอ้ยไม่ใช่ถ้าใครอยากจะเข้า กลุ่มนะครับหรือว่าอยากให้สร้างจริงๆมาเขียนกันในนี้ด้วยนะครับว่าอยากครับผมอยากครับอาจจะเขียนว่าผมอยากเข้าครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดส่งไปได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งไล่ดูเอาแล้วกันนะครับว่าคนไหนเนี่ยมาเขียนไว้นะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า ผมจะรับเฉพาะคนที่อยู่ในกิลด์ผมเท่านั้นนะครับใครที่มีกิลด์อยู่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าที่ผมรับเฉพาะคนที่อยู่ในกิลด์เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะเอามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของกิลด์นะครับไม่ได้อยากจะเอามาคุยเกี่ยวกับอะไรเป็นส่วนตัวขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ก็นะครับจะบอกว่าคุยแต่เรื่องกิลด์ก็ไม่ใช่นะก็อาจจะมีคุยเกี่ยวกับเรื่อง Ranger ในอนาคตอะไรเงี้ยแต่อาจจะเหมือนกับตัดโอกาสคนที่มีกิลด์อยู่แล้วปะวะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าอยากจะรับแค่คนที่อยู่ในกิลด์เพราะว่ามันจะได้ปรึกษากันถูกนะครับว่าเอ้ยตีอันนั้นให้ผมหน่อยตีอันนี้ให้ผมหน่อยได้อะไรอย่างนี้นะครับงั้นก็ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ